สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบแล้ว เลทไปเยอะเลย พวกโทรมาตามกันใหญ่ ก็เลยให้เข้าออกไปก่อน วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่อุตรดิตถ์นะ ไป รีบบึ่งหน้าตั้งนะครับ ตอนนี้มาเจอพวกแล้ว วันนี้เราจะไปนอนที่ภูแลกันก่อน ทริปนี้ขาดไม่ได้เฮียเป็นของเรา น้องปองนะฮะ ทริปแรกของปองกับผม จอมันบูมิสเตอร์เอ ในกระเป๋าแต่ละคนเนี่ยจะเต็มไปด้วยเสบียงเต็มกระเป๋าเลย คันนี้คุมโทนเลยไม่ได้ห้อยอะไรมากมายนะครับ ขอโหลดมื้อเช้าแป๊บหนึ่งจะพาขึ้นน้ำหนาว ไปดูว่าจุดทำกาแฟของผมเช้านี้จะเป็นที่ไหนกันไป let's go ตอนนี้เรามาถึงสวนสนภูกลุ่มข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกาแฟข้างใน ตรงนี้ก็เป็นน้ำบนภูเขาของภูเขาอีกทีหนึ่งวันนี้น้ำน้อยละ เรามีร่มตรงนั้น เดี๋ยวเราจะทำกาแฟมอคค่าพอตตอนเช้ากินกัน เดี๋ยวเราก็จะมูฟไปเจอกับเพื่อนที่มาจากกรุงเทพ เชียร์แล้ว เฮียล้มเฮียล้ม เอาแล้วเล่นแล้ว จะไปช่วยกูหน่อยละ สวัสดีครับพี่ตี ตอนนี้เรามาถึงที่เดิมปตทหล่มสักมีผู้ร่วมเดินทางเพิ่มพี่ตี GinSauce ไทยนะครับ อุดรธานี โอเค เดี๋ยวพักไหนกันหน่อย ตอนนี้เรามาถึงพิษณุโลกแล้ว เราก็จัดรูปขบวนกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะเดินทางกันต่อ สวัสดีครับพี่แป๊บ คิดถึงคิดถึงมากคิดถึงมาก ตอนนี้ สมาชิกของเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตัวออกเดินทางกันแล้ว go ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเตี๋ยวเหอะเราเคยแวะแล้ว แล้วก็อร่อยมาก
พี่ๆกลุ่มบานปลายก็กำลังวางแผนที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินในส่วนที่เรายังขาดอยู่
บานปลายโมโต้กรุ๊ป ประธาน say something หน่อยครับ say something หน่อยครับ
นี่ครับก็ทริปนี้เป็นทริปแบบเป็นทางการครั้งแรกแล้วก็หลังได้จากเสื้อขึ้นมาแล้วก็เป็นในการร่วมกันกับที
ทริปแรกทางการของกลุ่ม เปิดตัว
ที เลยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็เป็นลูกศิษย์ ที ที อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มาทริปแรกก็ดีครับดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลขุนฝางจังหวัดอุตรดิตถ์มีนายกำนันเอกมาต้อนรับนะครับเรากำลังโหลดสัมภาระไปยังรถ service ได้รับการช่วยเหลือจากนายกำนันเอกแบบดีมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะขี่รถเปล่าขึ้นไปเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรารีบจัดของกันแล้วเดี๋ยวเราจะ move กันต่อนะครับ เอ้ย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 ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อ้าว อ้าว ใครอ่ะใครอ่ะ โอ้โห รถหงายแล้วครับ หนึ่งซ้ำ หนึ่งซ้ำ คือผมต้องให้กำลังใจทุกคนนะครับบอกว่าเฮ้ยข้างบนไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแต่ยิ่งขี่มายิ่งยากไปเรื่อยๆ เดินลงไปเอารถเพิ่มมาครับทยอยทยอยเอาขึ้นมากัน ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าสำหรับรถใหญ่แล้วเส้นนี้นะครับเอาเรื่อง เราจะจัดคนที่ขี่ไหวขี่ขึ้นไปก่อนแล้วเราก็จะนั่งรถ service ลงมาเอารถของคนที่ขี่ไม่ไหวขึ้นไปอีกหนึ่งรอบกันไป ถึงแล้ว เฮ้ยพี่ตีผมรู้แล้วทางนี้ไม่ยากเดี๋ยวเราซ้อนกันลงไปเลยซ้อนคันนี้ลงไปคันนี้ขี่ง่ายเราซ้อนคันนี้ลงไปเอาเพื่อนมาอีก ฮะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ย
Don't even worry about it.
กลุ่ม banplaimoto แล้วก็หลายๆคนนะครับเริ่มกางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะปองนู่นนอนเปข้างบนตรงนู้นนะครับนี่วิวบรรยากาศภูแลขุนฝางนะครับวิวแบบนี้เลยสวยมากนะครับเนี่ยเป๋งนะครับก่อกองไฟเตรียมทำกับข้าวเย็นนี้ โหบาร์บีคิวโคขุนบอกเลยว่าอร่อยจัด สองคนนี้ทำอะไรกันครับ
กำยานไล่ยุง
แล้วเสบียงเรามาแล้ว คืนนี้เรารอดแล้ว
Open your heart. Spend less time in your head.
เฮียเป๋งย่างหมูแล้วนะครับ ปลาสล่างหยิบ
ปลาสลิดย่าง
ไหมสะดุ้งฟู
หมูสะดุ้งไฟ
เฮ้ยไอตอนที่คุณล้มเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะตอนนั้น
มดคันตัดหน้า
รถการตัดหน้า นี่ไก่ครับ
อันนี้ไก่บ้านครับ อันนี้ไก่ดำ
ไก่ดำนะ
ใช่
โคตรคลาสสิก
But wanting to build up walls. Lift me up in your branches. We can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth.
เหลือห้าสิบสอง Good morning พี่แฟบ Good morning everyone.
There's a wildfire that's burning in my soul. So baptize me in that fire and let me go. I can hear the silence calling me to leave. To leave behind what's done and be born again. Oh, oh, I need to be born again. I need to be born again.